ต่อกันกับจตุรเทพตัวที่สองนะครับ มาครับ อันนี้ตัวละครเราหิวน้ำนะ ให้เราซูมออกนะครับผม แล้วไปที่ Oasis นะครับผม แต่ด่านนี้มีตัวของดาวด้วยนะ ให้เราซูมออกเหมือนกันนะครับ แล้วเล็งดีๆ ตรงนี้จะมีดาวอยู่นะครับผม อันนี้เป็นเกมผสม เขาเรียกอะไรนะ ผสมน้ำยาให้มันตรงสีนะครับ ซึ่งเป็นเกมที่เรียกว่า อ่า หลายๆคนน่าจะชอบนะ เพราะมันสนุกดีครับ เพลินๆ นะครับ ถ้าผสมดีๆเนี่ย มันจะไม่ต้องผสมไปผสมกลับเลยนะครับผม ด่านนี้บอกให้ save the boy นะ ให้เรานะครับผมกดที่ตำรา มันจะบอกว่าให้ยิงแสงเป็นเส้นทางนะครับ เราก็จะยิงแสงเป็นเส้นทางไปนะครับ เราก็จะ save the boy ได้แล้วนะครับผม แต่ด่านนี้มีในส่วนของดาวด้วยนะ ให้เราลากครับลากสายไปนะครับผม ไปปิดที่พระอาทิตย์นะครับ เพื่อเก็บดาวนะครับผม ด่านหนึ่งร้อยแล้วนะครับ มาเรามาเล่นกันต่อดีกว่า นี่ฮะ ผสมน้ำยาไปนะครับ ถ้าเราเล่นดีๆ มันจะไม่ต้องซ้ำนะ แต่ว่าอันนี้ผมเล่นไม่ดีก็ผสมไปผสมมาได้ฮะ อย่าไปซีเรียสครับเกมมันไม่ได้ออกแบบให้โหดร้ายขนาดนั้นฮะ ดังนั้นเราเล่นชิวๆได้นะครับผม นี่ ผสมชิวเขาผสมชิว เกมมันก็ไม่ได้บังคับ move ด้วยเนาะ มันก็สบายๆครับผม สฟิงค์นะครับผม มีปริศนาให้เราทายนะครับ บอกว่าให้เราทำจำนวนให้มากที่สุดในที่เรามีเป็นไปได้นะครับ ให้เราหมุนตัวนี้นะครับผม ใช้สองนิ้วนะ หมุนนะครับ ก็เป็นจำนวนที่มากที่สุดแล้วฮะ เป็นกลยุทธ์หลอกลวงเรานะครับ แต่ว่าสฟิงค์มันจะโกรธครับผม แล้วจับเราไปขังคุกไว้ครับเราก็จะต้องเคลียร์ puzzle นี้นะครับผม ซึ่งเราต้องห้ามอยู่ใกล้อนูบิสด้วยนะครับ ผ่านได้แล้วครับ แต่ว่าในในด่านนี้เนี่ยมันจะมีพิเศษนิดนึงก็คือมันยังมีของซ่อนอยู่ นั่นคือตัวของอ่าดาวที่อยู่ในนี้นะครับ มันซ่อนอยู่ทั้งนั้นอ๋อนี่เดินไม่ได้ฮะผมต้องวนย้อนกลับ นี่ไงดาวอยู่นี่ นี่ครับผมผ่านแล้วครับ ส่วนด่านโบนัสก็เป็นการผสมยาเหมือนกันนะฮะ ไม่มีอะไรนะครับ ก็ผสมผสมไปเรื่อยๆฮะ แดงแดงเขียวส้ม เขียวเสร็จแล้ว เหลือง ส้ม อ่ะแดงฝากไว้ก่อน นี่เราก็จะครบแล้ว ม่วงก็ครบแล้วครับ อันนี้ฝากเขียวไว้ จะได้ให้น้ำเงินครบ ครับ เขียวก็จะครบแล้ว เหลืองแล้วก็แดงครับผม โบนัสสิบเอ็ดเคลียร์แล้วครับ ด่านร้อยสองเราเคลียร์แล้วไปด่านร้อยสามกันเลยครับ เขาบอกให้เราลอบเข้าไปใน temple นะฮะ ถ้าเราเข้าไปอย่างนี้ก็คือตายเลย หน้าที่ของเราคือเราพยายามเลื่อนตรงนี้ครับ ให้เป็นกลางคืนฮะ นี่แล้วเราก็เข้าไปครับ ด่านร้อยสี่นะครับผม เราต้องมานั่งใช้คณิตศาสตร์ขั้นสูงนะครับ ในการถ่วงน้ำหนักนะครับผม อันนี้ต้องมาตรงนี้ อย่างนี้ ด่านร้อยห้าแล้ว puzzle อีกแล้วครับ มีดาวด้วยนะ งั้นเราต้องเก็บดาวเหมือนเดิมนะครับผม อ่า อุ้ย อย่างนี้ตายเลยปะเนี่ย อ่า ตายเลย แต่ตะกี้ผมเก็บดาวได้นะ ดันเป็นรูทในการเก็บดาวซะงั้น งั้นเดี๋ยวผมเก็บดาวก่อนก็ได้ครับ นี่ครับ เก็บดาวได้แล้ว อ้าวกดผิด <laughs> กดผิด เก็บดาวสองรอบ มือไวไปหน่อย อ่า ผมต้องทำไงเนี่ย เหมือนเลื่อน เลื่อน เลื่อนผิดอะ เลื่อนเจอคำตอบอีกแล้ว เดี๋ยวนะ เอ ผมต้องทำยังไงนะ โอเค คือจะเลื่อนไปเอาดาวอย่างเดียวเลยฮะ ติดนิสัยไปนิดนึงครับ อันนี้เราจะต้องขึ้นไปข้างบนนะฮะ ซึ่งให้เรานะครับผมไล่เวทเหมือนเดิมฮะ นี่ฮะ มันจะสร้างบล็อกได้ครับ แต่หันหน้าให้ถูกด้วยนะ ไม่งั้นบล็อกมันจะไม่มานะครับ โอเคนะ เดี๋ยว บล็อกเนี่ยมันระยะไม่จำกัดนะ นะครับผม คราวนี้มาเก็บดาวกันเหมือนเดิมครับ ก็ทำเหมือนเดิมฮะ แต่เราจะต้องหันหน้าให้ถูกด้านนะ เดี๋ยวพลาดนะครับผม โอเค แล้วก็หันหน้าไปทางนี้ นี่ครับ เคลียร์แล้วนะครับผม ต่อไปด่านร้อยเจ็ดครับ ชั่งน้ำหนักอีกแล้วฮะ แต่อันนี้เห็นว่าจะเห็นมันมีรอยแตกนะครับผม งั้นก็แค่แบ่งชั่งน้ำหนักแค่นี้ครับ ร้อยแปดครับผม มีกุญแจนะครับผม อันนี้ให้สังเกตนะ มันหลอกมาฮะ ต้องใช้ตัวนี้ครับ ท้ายกุญแจในการเปิดนะครับผม แต่ด่านนี้มีดาวด้วยนะ ให้สังเกตนะครับผมว่ารอบแรกจะไม่เจอนะ รอบหลังจะเจอครับ กุญแจดอกนี้ครับ ปลายดอกมันมีความพิเศษใช่ไหม นี่ฮะ ประกบกันครับ ปึ๊บ ด่านร้อยเก้าแล้วครับผม ก็เหมือนเดิมฮะเดี๋ยวนะเราตายปะเนี่ย อ่า ผมตันซะแล้วสิ เดี๋ยวก่อนนะ ผมต้องเอาไอ้ก้อนนี้ลงมา โอเค นี่อย่างนี้ โอเค มีทางเดินแล้ว เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวตาย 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 นี่ครับผม ด่านร้อยสิบครับ เราจะต้องเปิดประตูครับ ซึ่งมันจะมีสูตรอะไรก็ไม่รู้อยู่ใช่ไหมครับผม อันนี้เป็นเกมตอนที่ผมเล่นสมัยเด็กๆเลยนะ คือให้ดูว่ามีวงกลมกี่วงครับผม อย่างซ้ายบนสุดหกแปดแปดสองเนี่ยมันมีวงกลมห้าวงใช่ไหม หก หนึ่งวง แปด มีสองวงนะครับ งั้นเก้าศูนย์สี่เก้าก็เลยเป็นเลขสามครับ แค่นั้นแหละครับ ง่ายๆ ด่านละสิบเอ็ดครับผมเราจะโซคำถามของสฟิงค์นะครับผม ให้สังเกตจำนวนขานะครับวัวบวก งูใช่ไหมสี่บวกศูนย์ก็ได้สี่ นกมีสองขาคนมีสองขาก็เลยกลายเป็นสี่ขาดังนั้นถ้าวัวบวกนกก็จะกลายเป็นหกขาครับผมซึ่งก็คือมด นะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมวัวบวกนกก็ได้เป็นมดอีกแล้ว อันนี้สิงโตบวกนกก็ได้เป็นมดอีกแล้วอะไรถามมดซ้ำๆสามรอบ ก็กำจัดได้ครับแค่นี้ครับง่ายๆ นี่ช่วยสฟิงค์ได้แล้วครับผมได้จัดการสฟิงค์ได้แล้วนะครับ แต่เรายังไม่สามารถเอาดาวได้เสร็จเนาะ เดี๋ยวเรากลับมารับดาวกันครับ เอาเนื้อให้มันกินฮะ แค่นั้นแหละครับจบ โอเคแล้วก็ร้อยสิบสองจะเป็น บอสสฟิงค์นะครับผมซึ่งเขาให้เรานะครับทำการอ่า เอาตัวของหลุมดำนะครับผมดูดสฟิงค์เข้าไปครับ นะครับผม ใหญ่แต่ก็น้อยที่คุณจะเห็นนักมันก็คือความมืดนั่นเองครับผม เขาโดนความมืดดูดเข้าไปแล้วครับ เคลียร์แล้วครับผมกับจตุรเทพตัวที่สองนะครับผม เดี๋ยวเรามาต่อในจตุรเทพตัวที่สามกันนะครับ ตัวนี้นะฮะถ้าเราเอาสวิงลงไปมันจะจมน้ำตายเพราะว่าชุดเกราะมันหนักครับผม ให้เราเอา นิ้วเราเขย่าแรงๆฮะ เราจะว่ายได้แต่เราต้องว่ายเองนะครับตรงนี้ อ่าแล้วเราก็พาหนีไปได้ครับ อันนี้เราต้องพยายามพาเจ้าหญิงหนีนะครับผมจากจากน้ำที่กำลังขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เราใช้สองนิ้วได้นะในการบล็อกนะครับผมเส้นทางนะฮะ นิ้วหนึ่งต้องอุดไว้นะอีกนิ้วหนึ่งค่อยลากตัวฮีโร่เราขึ้นไปนะครับ พอถึงจุดนี้นะครับผมมันจะเป็นจุดที่มีปัญหานะฮะว่าเราขึ้นไม่ได้นะครับ อ่าให้เราเอาตัวไอปลาปลาเนี่ยครับผม ตัวอะไรไม่ใช่ปลาตัวอะไรก็ไม่รู้ นะครับทำเป็นสะพานนะครับผมเพื่อให้เดินต่อไปได้นะครับ แล้วเราก็ได้พบความจริงว่าตอนนี้นะครับผม อาณาจักรนะครับผมจมอยู่ใต้น้ำนะครับ บอสตัวนี้นะครับผมอ่าไม่ใช่บอสตัวนี้ดิด่านนี้นะครับ ให้เรานะครับทำการตกปลานะครับผม โดยค่อยๆขยายไซส์มันไปนะครับ อ่า พอได้มาแล้วก็ค่อยลากขึ้นไปนะครับผม เดี๋ยวปลาสีทองนี่ค่อยว่ากันอีกทีนะฮะ เรามาจับปลาสีทองกันดีกว่านะครับผม เพราะมันมีดาวอยู่นั่นเองนะครับ อันนี้ให้เราแบ่งอาหารให้เท่ากันนะผม ก็ให้สังเกตนะฮะมันจริงแล้วมันแบ่งสมมาตรตามรูปนี้นะครับ สองอันซ้ายขวาจะเท่ากันนะครับผม ด่านนี้นะครับเราจะต้องการลากเชือกนะครับให้ ชาวบ้านป้องกันสัตว์ประหลาดได้นะครับ ด่านนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผม ด่านนี้นะครับมันจะมีรูปดาวอยู่นะฮะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเอาดาวออกก่อนนะครับเพราะว่า logic ในการเล่นไม่เหมือนกันวิธีการเล่นก็คือเอาป้อมตั้งยิงครับแค่นี้ครับ แต่ถ้าเรากดสร้างป้อมใหม่มันจะ delay หนึ่ง turn นะฮะคือทำอะไรไม่ได้หนึ่งตา นะครับผมแต่ปืนก็ยังยิงได้อยู่นะ เราสามารถผสมปืนได้ไหมครับ ทำให้ปืนเรายิงแรงขึ้นได้ด้วยนะครับ อันนี้ต้องผสมอันนี้ ชนะแล้วนี่นะ เยี่ยมยอดครับผม แต่เราจะไปเล่นแบบมีดาวกันนะครับด่านนี้ยากพอสมควรนะ คือมันเล่นด่านเดิมอ่ะแต่ว่ามันต้องยิงดาวให้ได้ด้วยครับมันก็เลยทำให้เราต้องมี อ่า logic เปลี่ยนไปนะครับผม เนี่ยมันต้องยิงดาวตั้งสิบเนี่ย ไม่ทันครับ เอาใหม่ คือมันจะเล่นวิธีเดิมไม่ได้ครับเพราะว่า เหมือนรูปแบบการเล่นเกมมันเปลี่ยนไปครับเพราะเราต้องไปยิงไอตัวดาวด้วยไงดังนั้นเราจำเป็นต้องคิดใหม่ทำใหม่นะครับผม อ้าวได้แต่ว่าไม่ทันครับเอาใหม่ครับ อ่าผมต้องวางแผนใหม่อีกแล้วนะครับเอาใหม่ฮะ โอเคทันแล้ว เยี่ยมยอดครับผมร้อยสิบเก้าผ่านไปแล้วครับ ร้อยยี่สิบนะครับผมเขาให้เราขยับเรือให้ได้นะฮะเราก็เอาคนงานนะครับ มาลงเรือกันนะครับ ตรงนี้มีคนไหม อ่ามีคนตรงนี้อยู่ครับ เอาเข้ามาเข้าเรือให้หมดฮะ จบแล้วครับ ร้อยยี่สิบเอ็ดอันนี้นะครับผม ถ้าเราวิ่งไปตรงๆเลยจะมีเห็นไหมฮะมีตัวของ อ่าไอหลุมดำนะครับผมเราจำเป็นที่จะต้องลากและดึงเชิงฮะไม่ให้ตัวของเรือเราครับ โดนไอตัวของหลุมดำดูดนะฮะไอไม่หลุมดำน้ำวนดูดนะครับผมนี่ก็จะผ่านได้นะครับ และเช่นเดียวกันนะครับผมเราก็จะเล่นแบบเดียวกันเนี่ยนะครับ ต้องกะเวลาดีๆนะ ว่ามันจะทันเวลาถูกไหมนะครับ อ้าวไม่ทัน ช้าไปหน่อย สามสี่ห้าหกปึ๊บหนึ่งสองสามสี่อึ๊บอึ๊บ อ้าว ช้าไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอึ๊บหนึ่งสองสามจึ๊บจึ๊บ ผ่านแล้วนะครับผม มันจะเป็นเวลาดีเลย์ตามที่เราลากนิ้วอะครับดังนั้นเราต้องวางแผนให้ดี อันนี้เราให้พยายามที่จะ ไป ดับตัวของ พายุนะครับผมซึ่งเราจะต้องไล่มนตามนี้ฮะ อ้าวเดี๋ยวลากไม่สวยเลย เอาใหม่เอาใหม่ นี่ครับ ร้อยยี่สิบสามนี่จะเหมือนเดิมนะแต่แล้วเราจะมีเรือตัวเรือสินค้าปีศาจด้วยนะครับ อันนี้คือวิธีการวิ่งของเรานะฮะ โอเคอันนี้เราจะดีเลย์ก่อน อ้าวชนกันครับเอาใหม่ งั้นมาอย่างนี้เลย เดี๋ยวก่อนชนชนชนอ่า แล้วเราก็ รอ แล้วเราค่อยไปได้ไหมไม่ได้ อันนี้เราต้องลากไปก่อนให้เร็วนะครับแป๊บนึงนะ ปึ๊บแล้วก็มารอในนี้ก่อนเลย สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ อันนี้ก็คืออย่างนี้เลย ผ่านไหม โอเคผ่านแล้วครับคือมันเรือมันสวนกันฮะมันต้องวางแผนใหม่นะครับ ร้อยยี่สิบสามแล้วร้อยยี่สิบสี่ โอ้โหด่านนี้อีกแล้วครับเดี๋ยวออกมาก่อน ต้องวางแผนอีกแล้วครับ เออโอ้ยชนะไงเนี่ย สองสามสี่หกโอ้อย่างงี้เหรอ ไม่ทันอ่ะแพ้แพ้มูฟหนึ่ง เราย้ายผิดนะครับผมครั้งหนึ่งเราเลยแพ้นะครับเอาใหม่ฮะ น่าจะชนะมั้ง สามกับสี่ใช่ไหมอันนี้ก็มาตรงนี้ ผ่านครับผม จากนั้นเราก็จะมาเล่นแบบที่มีดาวกันนะครับ คราวนี้แหละงานช้างครับผม เฮ้ยกดผิด เหมือนผมกดผิดไปมูฟหนึ่งหรือเปล่าวะ มันออกมาเบิ้ลน่ะ เนี่ยไม่ทัน ขาดไปมูฟหนึ่งฮะเอาใหม่ ตะกี้ผมเล่นถูกแล้วล่ะแต่น่าจะกดเบิ้ลทีหนึ่งอะครับ อ่าพลาดจริงๆด้วยไม่ได้ไม่ได้ ไม่ควรย้ายมาฮะตะกี้ ผมว่าผมเล่นถูกมาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผิดตรงไหนสักแห่งหนึ่งเนี่ยแหละนิดนึง อันเนี้ยผมต้องกดอีกทีหนึ่งก่อน ใช่ไหม แล้วก็มาอย่างนี้ และอันขวาเนี้ยไม่ได้ใช้แล้ว อันนี้ก็ไม่ได้ใช้เลย อ่า อันนี้ต้องใช้อีกตั้งหนึ่งป่ะ อย่างนี้ก่อนเนาะ ใช่ ถูกต้อง โห เกือบไปแล้วเนี่ยด่านนี้นะครับผมให้เขาเราจะต้องกดที่ตัวละครเราจะให้หายตรงจุดที่มันมีจุด mark นะครับผมซึ่งวิธีการหาเกมนี้นะครับ ก็จะทำการดูนะฮะผมว่าไอตัวภูเขานะครับ มันเป็นยังไงนะฮะ จะเห็นว่าภูเขาสองลูกใช่ไหมครับ มันจะอยู่แถวๆนี้แหละเนี่ยฮะ จุดตัดระหว่างภูเขาสองลูกนี้นะครับหน้าแถวนี้แหละครับสำรวจ เจอครับผม นี่ หาไลบรารีเจอฮะแต่เราต้องหาดาวด้วยครับ ดังนั้นเราจะไปหาดาวกันครับผม ซึ่งดาวนะครับผมในระบุมันจะบอกว่าอยู่ตรงภูเขาตรงลูกนี้ฮะ ตรงแถวนี้ นี่ ใช่ไหม นี่ครับผม เราก็ทำการลงไปหาเหมือนเดิมนะครับ อ้าว เขาไม่ให้หยิบฮะเจ้าลิงไปเลย ซึ่งตำราเวทมนต์นี้นะครับ อ่ะ อันเนี้ยเขาจะบอกให้เราให้หาครับผมเปกาซัสนะครับผมที่มีภูเขาและมีพระอาทิตย์อยู่นะฮะ เห็นเครื่องหมายตกใจทางซ้ายบนไหมครับ มันหลอกครับผม นี่ให้เราพระอาทิตย์ตรงนี้ฮะ เราจะได้เปกาซัสมาครับผม มันเป็นการหลอกลวงนะว่าให้นึกว่าจะเล่นในด่านนะครับ อ่า ด่านร้อยยี่สิบแปดครับผมให้เรา save กอร์ดอนนะครับผม เพราะว่าไอ้สัตว์ประหลาดมันกำลังโจมตีอยู่นะฮะ ส่วนตัวนี้ให้เราหมุนนะครับ ใช้สองมือใช้สองนิ้วนะฮะ หมุนและโจมตีได้ไม่งั้นมันจะเป็นร่างเหล็กนะครับผมโจมตีไม่เข้านะครับแพทริกกับกอร์ดอนก็มาร่วมมือกันแล้วนะครับ จะเตรียมสู้บอสแล้วครับ อันนี้เราทำการต่อสู้กับบอสนะครับผม โดยเราจะต้องการเลือกว่าเราจะหลบหรือจะตีนะฮะ นี่นะครับผม ถ้าโดนตีสองทีเราจะตายแบบนี้นะครับ ดังนั้นให้เรานะครับฮิวก่อนนะ พอตีครั้งครั้งที่ห้าแล้วให้ฮิวนะครับ สอง สาม สี่ ห้า และฮิวครับ หลบ อ่า จากนั้นก็ตียาวๆเลยครับ เราจะชนะพอดีนะฮะ ก่อนที่เพื่อนจะตายพอดีครับ คราวนี้ทีมเราก็ปาร์ตี้ครบแล้วครับ เอาละ สู้บอสได้แล้วนะครับผม ด่านนี้นะครับผม บอสจะมีความสามารถสามอย่างนะฮะ หนึ่งก็คือฮิล ถ้าตีแล้วก็โจมตีรวมนะครับผม ซึ่งให้เรานะครับเลือกทีละตัวเราคันตีนะครับผม เล่นเหมือนเกม Final Fantasy นะครับ ไม่ต้องไปหวั่นนะฮะตรงนี้นะครับ มันตีมาแรงก็จริงฮะ แต่ว่าเราตีแรงกว่าครับผมเราทำการเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมโอเค เราจัดการหนวดมันได้แล้วครับ คราวนี้ก็ง่ายแล้วฮะ คราวนี้ก็เราจะตีตัวที่มันฮิวได้ครับ เขาเขาจะโจมตีไม่ถี่แล้วฮะอันนี้ตีแต่บอสแล้วครับปลาหมึกกระจอกแล้วฮะตอนนี้ครับ หลักสำคัญก็คือไปตีตีแลกหนวดกันก่อนนะ เพราะว่ามันมันต่อเรารัวๆมันน่ารำคาญครับ จบ ชนะได้แล้วครับผม Defeat Kraken ได้แล้วนะครับ และน้ำที่ท่วมอยู่ก็จะกลับมาเป็นปกติได้แล้วนะครับ ความสงบสุขของอาณาจักรก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็ให้จับปลาเหมือนเดิมนะฮะก็ ไม่มีอะไรครับให้เราให้เรากินปลาให้เยอะที่สุดให้มันให้มันกินหนวดจนหายไปเลยนะครับ นะ แล้วเราก็ลากปลาขึ้นไปนะครับผม จะได้เห็นว่าคราเคนกลายเป็นศพอยู่นะครับผม แต่ถ้าเราจะเอาดาวนะครับให้เราพยายามล่อปลาตัวตัวที่มันมี ดาวในท้องนะครับผม อันนี้ล่อมาข้างล่างนะฮะ นี่ล่อมาฮะเอ้ย ให้มันกินอยู่ตัวเดียวนะครับ แล้วเราจะได้ปลอดภัยฮะ นี่มันจะมาอยู่ตัวเดียวครับ เราให้มันกินตัวเดียวเราจะได้จับได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ และด่านสุดท้ายของ จตุรเทพที่นี่นะครับผม มันก็จะเป็นเป็นการเอาตำแหน่งตัวละครไปยืนตามตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับผม อ่าเขาบอกว่าให้ get ready for การเป็นแบบพิธีกรรมแต่งตาให้สังเกตตัวละครนะฮะว่าถ้าเกิดมันยืนถูกตำแหน่งมันจะเปลี่ยนท่าครับ อย่างเช่นเจ้าหญิงหน้าบึ้งก็จะเป็นหน้ายิ้ม หน้าบึ้งก็จะเป็นหน้าปกตินะครับผม เนี่ยเนี้ยวางตำแหน่งถูกต้องจะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยครับวางได้ถูกต้องหมดแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วเราจะได้รับแต่งตั้งเป็นอัศวินนะครับผม ที่แท้จริงสักทีนะครับ และเหมือนเรื่องราวจะจบลงด้วยดีนะครับแต่ นี่มัน พระเอกของเราอาเบลตายซะแล้วนะครับ ผู้กล้าของเราตายแล้วหรือเปล่านะครับผม และก็จบในจตุรเทพตัวที่สามนะครับผม ก็ไปต่อในจตุรเทพสุดท้ายกันนะครับผมสำหรับในคลิปถัดไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันครับ